งจะไม่รับรำวง มารับนั่งตำร้อย ยังหนังเป้คนบ้าๆเลยกันเลย
กูไม่เคยทำไอ้อุบาทเลยจ้าอ้วยตายโอ้ยควายควายเรื่องเขาเพิ่ม กูตายเลยตายโอ้หลานเลยเลยนะ แม่เอ้ยมาเจ้าแตงพี่กูไม่เคยมั่วไม่เคยลำกับเขา อย่ามาอุบาทกับกู
สายันละตะวันใจตรงควันเหลี่ยมตองละมาร้องรำแคนจากที่ละหากินละไกลแดนเนาะจากที่
กูไม่เคยรำกับเขา
ร้อยผู้ไม่อ่อนรำนะเปลือบเปลือบเปลือบ แม่ครับ ทำไมแม่ชอบรำวงเหรอแม่ลุกขึ้นก่อนได้ไหม แม่แก่แล้วนะแม่
กูโตแล้วลูกเออไอ้แม่นุกตะกุยตายเหลาเดี๋ยวนี้
แม่แก่มากแล้ว ผมกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรอันตราย มันลำบากอะแม่ ยิ่งตอนนี้แม่ก็ขี้เป็นลมอยู่ด้วย
ตอนเต้นก็เป็นลม ขี้เป็นก้อนอยู่เปือนแน่
ยังบ้าเปื้อ แม่ชอบเลยแม่กับรำวง
อ๋อกูรำในเจ้าเจ้าโต กูปอกับมึงได้กับกูได้กับตีลูกหลับวงปอมึงงั้น ปอมึงงั้นเป็นนักดนตรีและตีจ้าบ กูว่าหนังรำ
ตึงตีจ้าบคือนั้นมองจ้าบรุ่น
จากว่านึงเนี่ยอย่างเลือกว่าเดียวจ้าบปอมึงงั้นไม่ตีกบกับก้อยมากบกับจ้าบกู ฮะเต็มเป็นเรื่องกัน พอตั้งดีตายพอกบก็แล้ว
จับจับเจวายเจวายปักให้ลงลึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงมาลึกเจวายปักให้ลงลึกตึกตึกเจวายอมหน้ารำหมด ชาบกง
รำกันร้อยตายแต่แดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปลื้อโจ้แรงเลยลูก
นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้น
อ๋อกูชอบนานเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเป้ต่ำใจหนักร้องน้อยตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้ไรก็เจ้ากองเพลงอันไอ้ไรไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ
ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ
เออเพลงไอ้น้ำตาเมียหลวงอันกูร้องบ่อย ฉันเห็นดีแล้ว
ของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองนุ ทำได้สั้นควายแล้วก็เท้าแข็งปอง เฮ้ยแล้วก็นุกกันเลือดใหญ่นี่จริง
ลองเป็นเป้ของนุกก็เป็นโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ควร
ก้องก้อย
ก้องก้อยเนี่ยที่ว่าไอ้นักร้องชื่อเลย
ที่เราสื่อสารชอบตึงเราไม่เราตีตุกที่เราตั้งบนหัวเนี่ยเดินตูนตูนโอ้โห ยังเป็นของแก
กูร้องเป็นตุกตาไม่ของกู เรียกกูร้องได้ชาติแรกของตา ของนู้นปล่อยไปเลย
ร้องเป็นนี่กูตั้งแต่ยอดรักสลักตู้ซายันสั้นว่านไปวันลูกเป็ดซ่อนเป็ดแต่ตู้นู่ไอ้ได้ปุ่มพวงดวงอาทิตย์ ไอ้ได้ซ่อนกีรีซี่ประตู เสรีลุงตีออกลุงระว่าง
ไอ้ตีออกว่างได้เลยเปรเตอร์
ร้องเป็นเนี่ย ของเพลินโปร่งแลนั่นจำว่าเพื่อน อันนี้เพลงอะไรของมันเนี่ย สระเอ คอเอยอ เคย มีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ย เคยปลา มีเคยใช้ได้สบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆ อบต. ผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอก ไปหาทรามเชย ลักเบี้ยของเมียในพอง พาไปหาละออง ไปหาน้องนางเคย ทุกคนละไม่ว่าใครเล่า คนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย ร้องแวกเด็กก็ชอบดี รักนารีแล้วน้องพี่ทรามเชย รักกันมากละลาย ทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้เงยผู้ใหญ่การ ลักเบี้ยหนีจากบ้านก็สมสารไปหาเคย ทุกคนละไม่ว่าสักน้อย เนื้อกลอยละน้องนางทรามเชย อบต. นิด พิศวะ น้องนาค น้องนางเอ๋ย เบี้ยบางทีถูกลัก เบี้ยบางที เพราะ อบต. ศักดิ์แกลักไปหาเคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆ ทั่วไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเขือ จะบอกแคบเรือมันก็ต้องใส่เคย ร้องเพลงให้ดีให้เพราะ เดี๋ยวเจ้าภาพซัดจอซัดกับดาดอเคย
ไม่ได้ร้องไอ้เพลงนี้ละ
อะไรแค่นุกจริง กูชอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนาน
อ๋อ ร้องเป็นเพลงกู
เออ ร้องเป็นเพลง หันของเบอร์ธงชัยก็ร้องเป็นนั่น เพลงไอ้แม่ค้าขายลูกท้อ ที่ยกให้แลทั้งหมู่นั่นลูกแต่
นี่ที่กูชูมัด ชูขึ้นมาหนึ่งมัด สูซื้อไปผัดหรือซื้อไปแกง พาไปแบ่งกับแม่ยาย นี่ที่กูชูมัด ยังในรถอีกสองมัด ไอ้นี่กูซัดเพราะไม่เม็ดนะ ยังอยู่ติดกับสองตุ๊ด นี่ที่กูชูมัด
รวยไร อันเพลงแม่ค้าขายลูกท้อ
เออ เพลงเตรียมโยร้องไห้นี่ไม่ใช่ปากหมา
กินไม้กล้องอีหน่วย
ได้จ้ะ ไอ้ได้จ้ะ ไอ้ที่ร้องต้องจำคำดังอีไตนะ ไอ้ได้จ้ะ
ใช่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เอาเหล็กยนต์มา
เขี่ยก็ไม่หาย คันจริง
คันโยปลาหน่อย กางเกงเอือดทีไรมันคันไข่ทุกที
ลอย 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 ลอย
โอ้โห มันได้ปล่อยบ้าแล้ว พร่ำหยุดใหญ่เป็นลมแล้วแกบ้าปน ป้าแกว่าป้าเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็นอ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้ใจได้ ฮักหน้าจึกจึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามยังนะจึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ น้อยกันหูไม่รู้เป็นอะไรคนละเพลงกัน อมนุกนัดใหญ่เราว่าบ้านเฮ้กูชอบจริง อันร้องปลางกลางปลาง ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกว่าใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่ ช่วยไอ้กูเปล่าๆกูบอกตรงๆกูจะเอา ช่วยกูตื้อว่าช่วยจริงอันแต่นี่มันไม่ใจตรง กูกลานแกว่งอ้าว มึงปลือรู้เห็นมันหวานเห็นมันหวานอยู่ มันหวายอยู่
ฮักนะจิกจิกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึก คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากทำมา ฮักไหมจิกจิกหน้าถ้าฮักยังนิ่งจิกจิกหน้า คิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย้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  เย้เย้เย้
ได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่ากายแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก ก้องบ่าวีกับใจตำเรื่อยนี่วันวันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อมันร้อยเก่าเปื่อวันจ้าเบอร์ยกขึ้นมาเงาไม่เคยอยู่ใช้กรอบร้องมาตักเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกนักนะจึกจึกดึกดึกเงาเงาพลักตายโอ้ มาเงาอยู่เตะกู ดังนะร้อยใจของกูกันเลยนุกของกูนี่ จริงหาเนื้อ ว่าดัง เด็กแล้วน้องเออแกมก้าวดูป่าเจ้าอย่าแค่ไปย่องเจ้าหันอย่าวิ่งตุ่มเราอย่าไปย่องกันนอกป่าเจ้าเราคนตื่นป่าเจ้าอย่าย่องไปเลยคนละ คอยไปนอน ดังไงนี่เป็นจับอยู่คือต้องจำกำกับดังไหนเงินมาก็มีเจ้าอันนี้เดียวเดียว จำลิงปิงกับจำลิงปิงเช็คเรตติ้งไงบาทหลวง จำลิงปิงกับยำกับเปล่าขั้วโพงนะ ไม่รู้กูได้ยินแบบนั้นเห็นไหม
ติ้งติ้งปิ้งปิ้งติ้งปิ้งปิ้งมายำมันสั่นกุ้ง โยมโยมมันสั่นสั่นกุ้งมันก็ลิงปิ้งอย่าใจใจมันเลยใส่ใจเคยลงไปก็พอจำลิงปิ้งกับจำลิงปิ้งน้อยตาติ้งลิงลิงโตแรง
พอแล้วครับ ก้องไก่ก็เพลงนี้ใบกรูดเจอใบเตย ใบกรูด ผมไม่รู้ใจรู้จักเจอแต่ว่าเคยฟัง เป็นเพลงเพลงได้เป็น จริงเราไปเที่ยวร้องเพลงกันเหมือนยายว่า จริงใจว่าเรื่องได้พ้น เราไปร้องเพลงเหมือนแม่ว่า
ไปแต่ลูกร้องเพลงเนี่ยได้เหลือง ลูกบ่าวแม่ดังสักทีได้เป็นศิลปิน
โอ้น่าจะมีลู่ทางพี่นุ้ย ใครพอจะสอนให้ผมร้องเพลงได้บ้างครับ พี่เต้งใครพอจะสอนผมร้องเพลงได้บ้าง
คอยสอนได้มั่งหน่อยนี่อาจารย์ยืนอยู่นี่ นี่แหละอาจารย์มันต้องฝึกลอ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  ไม่เป็นมันใจง่ายนั่น
พี่นุ้ยร้องเพลงสอนร้องเพลงได้
เออมึงร้องเพลงไรต้องรอตกทำนอง
ผมถนัดลูกทุ่ง
อ๋อต้องตกทำนอง ร้องเพลงไร
ร้องเพลงน้ำท่วมของสอนคีรี
อ๋อได้
เขาร้องยังไงให้เพราะ
ฟังกูก่อนกูเลย ฟังกู น้ำท่วม น้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนแล้งดีว่าน้ำท่วม
โอ้ยไรอยู่ล่ะ
ลองแลตี
ลองดูเหรอพี่
เออลองแล อย่าให้เปลี่ยนนะ
ลองดูนะ
เออ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้ง
เดี๋ยว ร้องอย่างแม่ไม่ได้แบบนั้น ไม่ต้องทำนองเลย ร้องให้มัน
ไอ้ยา ให้มันกูที่
ให้มันตกอักขระทำนองให้มันชัด
ขอลองใหม่สักทีนะพี่
ลองแลที ฟังแลก่อนนะ น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า ฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนแล้งดีกว่าน้ำท่วม พนานต่อปลอยไปเด้อ
ลองดูนะ
เออ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝน เดี๋ยวกูอย่าเปรตว่าบ่เนี่ย ร้องมันมึงดิแล้วใจบ่ อย่ามาปล่อยโปลกแล้วในบิงปีนี้ ก้าวเตี้ยจัด ปิงได้ตำเอิ้นเดียวแต่ ร้
องเพลงแล้วก็น้ำท่วม ถ้ามึงร้องเป็นเต็มมาโบ ผมมาร้องเบลอแรงไม่เหลือร้องเพลง ถึงไม่เพราะว่าเพื่อนกัน
ไหนพี่เท่งลองดูสิพี่
ลองได้
น้ำท่วม น้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งจะดีกว่า น้ำตาปีนี้ตุบาเตเบเตกลาน้ำตาเปเดนะกุโบละกาตาเตปะเตตะกู
ร้องเพลงมันเตะปลายเด้อ ไอ้ไรก็มันติดกัน
ละเหตุ มันเราลงพลวด อยากแก้ไปน้ำท่วม น้องตัวอายาเก่ง อันปีอะไรอันอยากกันแล้ว มึงร้องได้ไหมเพลงอ๋อ กูเคยออกอัลบั้มแล้วพี่นุ้ยมีอัลบั้มไม่เจอไปได้หลังจากโลกใต้ ไม่ใช่อัลบั้มนั้น อัลบั้มเพลงเคยทำแล้วเคยทำแล้วเพลงไอ้ร้อยที่มึงดังแต่เล็กที่กูดัง จมพงวงโลกรักแต่ไงเพลงไอ้ร้อยวะเพลงปาลีปาลอย ไอ้ร้อยก็ปาลีปาลอย แต่อีใกล้ก้อยมันก็ใกล้ปาลีกับปาลอยเนี่ย หมดลูกหลานแกเราไปหมด ในหลงรองเลยที่ปาลีปาลอย ฟังนะ ปาลีเป็นเปื่อนดีกับปาลอย บ้านอยู่น้อย บ้านอยู่ตาลีน้อยปัดลุง ตั้งปลอยปลี อยู่แก่อย่าตามแรง ไอ้ไรต่ำเต้าเลยมึงพี่น้องยามือปลี บ้านโย ตะเลน้อยตั้งปลอยปลี ปลีใกล้อ้อยชวนปลอย คนนี้ คนนี้แล้วกูอะไรตี มึงอยากคิดไปก่อนแล้ว มาตาแต่กูไม่บุญนะลุงกันนึกหลายคน ไม่ใจยับกูยับเปลือออกกูทีเดียว ทีเดียว ปลีใกล้อ้อย ชวนปลอยคนนี้ คอยช่วยเหลือปลี เพราะยังไม่มีอันตำ ลุงเจ้าเจ้าปลีไปหาอ้อย แกมาชวนปลอย ไปเป็นเพื่อนประจำปลีหาอ้อย ให้ปลอย นั่งบนน้ำ นั่งบนน้ำ แต่ไม่ลงหาอ้อยกันเย็นกันนะ ว่าลุง นั่งบนน้ำ คมลงเห็นมีตัวดำไม่โรยตำปลือดี เรียกลุงไม่นั่งอยู่ใต้คนคอย ให้มาช่วยปลอย มาเลยอ้อยว่าเลยมี ลุงไม่ตาลอยคมเลนห้อยปลี ก้าวมาแก่กะยินมี รู้ว่ามีอันตราย ลุงไม่ เห็นมีแล้วใจหาย เพราะมันเป็นมีควายตั้งดูรายตั้งใหญ่ โอ้ เห็นมีมาไกลตั้งยิ่งใจตกใจ วิ่งไปยกกลางลุงไม้กันแต่ตายคนคอยโอ้นกว่า